ชายคนหนึ่งเข้าไปสัมภาษณ์งานในห้องที่มีเพียงเก้าอี้ตัวเดียว บนโต๊ะมีป้ายเขียนว่า โปรดนั่งลงและรอสัมภาษณ์ เขานั่งลงและรอ นาทีผ่านไป ไม่มีใครเข้ามา เขาเริ่มกระวนกระวาย ลุกขึ้นยืน เดินวน หยิบมือถือดูเวลา 10 นาที 20 นาที ผ่านไป เขาทนไม่ไหว เดินออกจากห้องไปด้วยความหงุดหงิด ทันใดนั้น พนักงานเดินมาหยิบเก้าอี้ไปให้ผู้สมัครคนถัดไป พร้อมพูดว่า การสัมภาษณ์ของเขาเพิ่งเริ่มต้น ชายที่จากไปไม่เคยรู้ว่า เก้าอี้ตัวนั้นคือบททดสอบความอดทน ส่วนสัมภาษณ์จริงยังไม่เคยเริ่มเลย ข้อคิด ในโลกความเป็นจริง หลายครั้งเราล้มเลิกทั้งที่เกมเพิ่งเริ่ม ไม่ใช่เพราะเราแพ้ แต่เพราะเราใจร้อนเกินไป หากคุณชอบคลิปนี้ โปรดกดติดตามช่องของเราไว้ และฝากกดดูคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ